สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะฮะในกรณีว่าที่ดินของเรามีการถูกชาวบ้านเดินเข้าเดินออกนะฮะ บางคนบอกกลัวว่าที่ตรงนี้มันจะกลายเป็นทางสาธารณะไป นะถามว่าต้องไปปิดกั้นต้องไปปิดป้ายที่ดินส่วนบุคคลหรือไม่ต้องไปห้ามหรือไม่ นะครับตรงนี้เดี๋ยวทนายอานนท์จะมาให้ความรู้ด้านกฎหมายกันชัดๆเลยนะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้กฎหมายเขากำหนดว่าจะตกเป็นทางสาธารณะไหม นะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินประเภทนี้นะฮะจะอยู่ในกรณีว่า1เจ้าของที่ดินมีการ แบ่งแยกนะฮะมีการแบ่งแยกมีการเปลี่ยนแปลงที่ดิน นะซึ่งในกรณีว่ามีการแบ่งแยกแล้วเป็นเหตุให้ที่ดินซึ่งแบ่งแยกไม่มีทางออกสู่สาธารณะ กฎหมายก็กำหนดว่าคุณจะต้องเปิดทางสาธารณะนะฮะให้ที่ดินแปลงซึ่งอยู่ด้านใน นะแต่กรณีว่าถ้าหากว่าที่สองแปลงนี้ไม่เคยเป็นแปลงเดียวกันล่ะ นะอยู่วันดีคืนดีชาวบ้านเที่ยวทางตรงนี้ เที่ยวไปเที่ยวมานะฮะจนกระทั่งว่าครบ10ปี นะฮะ ถ้าครบ10ปีเมื่อไหร่นะฮะกฎหมายเขาบอกว่าตรงนี้จะกลายเป็นภาระจำยอม ภาษากฎหมายเรียกภาระจำยอมภาษาชาวบ้านบอกเฮ้ย เป็นทางสาธารณะ นะฮะเป็นทางสาธารณะ ซึ่งหลักตรงนี้เนี่ยเขากำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1387 นะฮะอสังหาริมทรัพย์อาจตกอยู่ในภาระจำยอมเป็นเหตุให้เจ้าของต้องยอมรับภาระบางอย่างซึ่งกระทบถึงสิทธิของตนซึ่งต้องงดเว้นการใช้สิทธิบางอย่างอันมีอยู่ในกรรมสิทธินั้นเพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่น นะครับในกรณีที่ว่ากลายเป็นทางเดินเข้าเดินออกจะถือว่าเป็นภาระจำยอม แต่นะฮะก็มีฎีกากำหนดไว้เกี่ยวกับเรื่องการที่ว่า1คุณยอมให้เขาเที่ยวหรือว่าเขาขออนุญาตคุณเที่ยวมาตลอด ตรงนี้ถือว่า นิดเดียวในการที่จะเปลี่ยนข้อกฎหมายตรงนี้ ถ้ากรณีว่าที่ดินอยู่ติดกันนะฮะเจ้าของบ้านขออนุญาตเราเที่ยวมาตลอดไม่ใช่ว่าตามอำเภอใจ นะฮะถ้ากรณีว่าไม่เคยเที่ยวแต่เดินเข้าเดินออก โดยที่ ไม่เคยทำสัญญาไม่เคยขอร้องไม่เคยที่จะ มาพูดมาคุยนะการเที่ยวการออก เป็นเวลาต่อเนื่องมา10ปีถ้าเป็นโฉนดที่ดิน10ปีคุณเสียที่ตรงนั้นเลย ถ้าเป็นนส.3 ก็10ปีประเภทเดียวกันนะฮะภาระจำยอมเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นนส.3 หรือโฉนดที่ดินเหมือนการแย่งปรปักษ์ ภาระจำยอมจะยึดหลักคือ10ปี แต่ถ้ากรณีว่าคนที่เที่ยวตรงนี้เคยขออนุญาตเรานะขอผ่านขอ ไปนะฮะหรือว่าขอที่จะยอมรับในสิทธิ์เรา ตรงนี้เขาเที่ยวมาเป็น 10-20 ปียังไงก็ช่างไม่สามารถที่จะอ้างสิทธิภาระจำยอมได้ ทางแก้ยังไงรู้ไหม นะฮะทางแก้เอาป้ายไปติดที่ส่วนบุคคลเหรอ ตรงนั้นยังไม่ถือว่าเป็นการที่เขายอมรับในสิทธิของเราโดยตรงนะฮะการที่จะยอมรับในสิทธิของเราโดยตรงคือ 1 คุณจะต้องทำรั้วปิดกั้นเปิดปิดเป็นเวลาให้เขายอมรับในสิทธิของเรานะฮะในขณะเดียวกันการติดตั้งป้ายสิทธิที่ดินส่วนบุคคลก็ถือว่าประกาศให้เขาทราบ ว่าเป็นที่ดินของบริษัทไหนยังไงเป็นของใครตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี นะฮะฉะนั้นถ้าให้ทนายอานนท์แนะนำคือ 1 เอาป้ายไปติดด้วยที่ดินส่วนบุคคล 2 อาจจะทำเป็นไม้กระดกเปิดปิด ให้เปิดเฉพาะเวลาปิดเวลานั่นคือให้เขายอมรับ นะฮะว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์การที่ใครจะผ่านตรงนี้ต้องยอมรับในกฎกติกาของเรา นะฮะไม่ใช่ว่าตามอำเภอใจตามอำเภอฉัน อยากเข้าอยากออกเฮ้ยกูตามสัพเพเหระ10 ปีกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมือไปปิดคุณโดนฟ้อง นะเกิดภาระจำยอมแล้ว แต่ถ้ากรณีที่เคยเป็นแปลงเดียวกันแล้วแบ่งแยกเป็นเหตุให้ไม่มีทางออกสู่สาธารณะตรงนั้นคุณต้องเปิดโดยปริยายเปิดฟรีด้วยไม่เสียนะฮะแต่ถ้ากรณีว่าทางภาระจำยอมเหมือนชาวบ้านเราว่ากันเป็นทางสาธารณะ ต้องใช้หลักที่ผมให้วันนี้ นะฮะ1คุณต้องยอมรับกติกา2ใครจะผ่านคุณต้องมาขอฉัน3ให้รู้ว่าเป็นที่ของฉัน ที่ดินส่วนบุคคลทำไม้เปิดปิดเข้าออกเป็นเวลาเอาให้เปิดได้แต่ต้องมีไม้เปิดปิดกั้น นะฮะจะได้รู้ว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะเปิดฉันมีสิทธิ์ที่จะปิดใครจะเข้าจะออกต้องขออนุญาตฉัน นะฮะฉะนั้นก็ฝากกันไว้สำหรับคนมีที่เยอะๆไม่มีเวลาดูคนใจดียอมให้คนเข้าคนออกไม่เคยไปดูไม่เคยไปตรวจนะฮะตรงนี้ที่วันหนึ่งที่ของคุณอาจจะกลายเป็นที่ทางสาธารณะก็ได้ฉะนั้นระมัดระวังตรวจตาที่ของตัวเอง ภาษียิ่งแพง ซื้อที่ไว้ไม่ทำประโยชน์ตอนนี้ภาษีเก็บทุกแปลงแล้วระวังให้ดีนะครับมีสาระดีๆเดี๋ยวทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ